ขอบคุณนะครับ
<laughs> หิวมาจากไหนครับเนี่ยสองคนเนี้ย
นี่
แม่ไม่ให้กินข้าวมากี่วันแล้วครับ
น้องอ่ะไม่ยอมกินข้าวอ่ะ
แล้วผมล่ะครับ
ยอม
ผมกินข้าวกี่คำกี่กี่กะละมังครับวันนี้
สิบคำ
<laughs>
กลมกลม
อืม
จนอ้วนด้วน
อืม
เงา ให้เงา
ลูกไม่ไปกินพี่ลูกกินหมดนะครับ อ่ะอ่ะอ่ะนาลีลาอยู่นั่นน่ะพี่ลูก พี่ลูกเขมือบหมดนะครับ อืม เดี๋ยวอยากเจอกับ อยากเจอกับอีทแหลกไหมอยากเจอกับพีทอีทแหลกไหม ฮีโร่กลัวไหมครับ สู้ไหมฮีโร่กับพีทอีทแหลก พี่ <laughs> พี่ฮีโร่สู้ไหมครับกับพีทอีทแหลก
เรื่องกินข้าวอันนี้
เดี๋ยวโก้ต้องกินนะครับไม่งั้นพี่ฮีโร่เขมือบหมดนะครับ พี่ฮีโร่นี่หนักกว่าพีทอีทแหลกอีกนะครับ ดูสิครับนี่หนักกว่าพีทอีทแหลกอีกนะครับเนี่ย นี่หนักกว่าพีทอีทแหลกอีกนะครับเนี่ย ดูไว้นะครับพีทอีทแหลกดูไว้นะครับคนนี้ท้าชนนะครับ คนนี้กินหนักกว่าพีทอีทแหลกอีกนะครับ ดูไว้นะครับ <laughs> นี่ครับคู่แข่งของพีทอีทแหลกครับ คู่นี้เลยครับ อืมลีลาอยู่นั่นแหละครับ อย่าลีลาเยอะครับก็กินกันหมดแล้วนะครับ
เออไข่ของเธอร่วง ไข่เธอร่วง แต่
มัมลูกมัม
เอออันนี้อ้วกเธอเนี่ย หิว ไป
โรตีที่ไหนครับพี่ฮีโร่
ตลาด
ตลาดตลาดไหนครับ
ตลาดบ้านเราเนี่ย โอ้
เป็นตาแซบเป็นตาแซบ <laughs> น้องครับ น้องกินหรือยัง เล่นอยู่ได้ยังไงเนี่ยพี่กินไปเยอะแล้วนะ นี่เลยครับฮีโร่กินยังกระติดเกาะโควิด หนูติดเกาะโควิดใช่ไหมลูก เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมไหมครับรสชาติ พี่ฮีโร่ครับ